ตัวสินค้านะครับ ถ้าเราเสียบปลั๊กก็จะขึ้นไฟกระพริบอย่างนี้นะครับ
อ๋อมันเลขที่เช็คตัว
แล้วเราก็
เลขที่เช็คอันนั้นไง
กดเปิดเครื่องนะครับ อันนี้จะเป็น ไฟ 3,500 นะครับ แรงสุดนะ เราก็ปรับลดได้ มันปรับอยู่ที่ 1,000 วัตต์นะครับ ส่วนปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่มอุณหภูมินะครับ นี่ก็จะอยู่ที่ 60 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มเวลานะครับ เราก็สามารถปรับบวกลบได้ตรงนี้นะครับ ส่วนปุ่มนี้จะเป็นปุ่ม แรงสุดนะครับ เปิดให้แรงสุดเลยเป็น 3,500 วัตต์นะครับ นี่นะครับ เพิ่ง ต้มไปแป๊บเดียวก็ ร้อนแล้วนะครับ นี่คือไฟแรงสุดแล้วนะครับ ก็ เช็คสินค้าเรียบร้อยนะครับ สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวดูรอบๆตัวสินค้าก็ ไม่มีชำรุดเสียหายนะครับ นี่จะเป็นสเปคตัวเครื่องเลยนะครับ ด้านข้าง เช็คสินค้าเรียบร้อยครับ พร้อมจะส่งครับ